ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮลท์แคร์ดูแลระบบทางเดินอาหาร ยินตัน Bifina EX สุขภาพดีด้วยวิธีธรรมชาติ ร่างกายมนุษย์สะสมสารพิษจากอาหาร อากาศ มลภาวะต่างๆรอบตัว ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญให้เราเกิดการเจ็บป่วยตามมา ปัจจุบันเราจึงหันมาบำบัดสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่า Detox โดยเราจะพบวิธีบำบัดหลากหลายวิธีด้วยกัน แต่วิธีที่ปลอดภัย ง่าย และเหมาะกับสภาพร่างกายมากที่สุดก็คือ การบำบัดสารพิษในระบบทางเดินอาหาร ด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นมิตร จุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพกายที่ดีนั่นก็คือ การมีระบบทางเดินอาหารที่สะอาด มีสมดุลของระบบการย่อยอาหารที่ดี และการดูดซึมของลำไส้มีประสิทธิภาพ Bifina EX หรือจุลินทรีย์บำบัดประกอบด้วยจุลินทรีย์บิฟิดุส หนึ่งหมื่น ล้านตัว จุลินทรีย์สายพันธุ์ที่ผลิตกรดแลคติก หนึ่งพัน ล้านตัว และโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ คุณประโยชน์ของจุลินทรีย์บิฟิดุส หนึ่ง ลดจำนวน ต่อต้าน และยับยั้งจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ สอง เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย ป้องกันการติดเชื้อ สาม สังเคราะห์วิตามินบีรวม สี่ รักษาสมดุลของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ห้า ลดสารพิษ ทำความสะอาดลำไส้ ลดอนุมูลอิสระ หก ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ชะลอความชรา และ เจ็ด บรรเทาอาการท้องร่วง ท้องเสียและท้องผูกส่วนประกอบสำคัญ จุลินทรีย์บิฟิดุส หนึ่งหมื่น ล้านตัว จุลินทรีย์สายพันธุ์ที่ผลิตกรดแลคติก หนึ่งพัน ล้านตัว วิธีรับประทาน รับประทานวันละ หนึ่งถึงสาม ซอง ตอนเช้าก่อนอาหาร กลืนพร้อมน้ำโดยไม่ต้องเคี้ยว ไม่ควรดื่มพร้อมน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ควรเก็บไว้ในที่เย็นและแห้ง หลีกเลี่ยงจากแสงแดด